ใครจะมาประมูลหยกกับผมยกมือขึ้น ร้อยกับแสนมันต่างกันแค่ไม่กี่เซนติเมตรเอง นี่คือหยกข้างในกับข้างนอกคุณภาพก็แตกต่างกันเยอะเลยนะครับ ห้าแสน ยู เอส ครับแท่งนี้เอาไปทำเป็นเสาที่บ้านดีไหมสมัยก่อนไม่แน่นะคนบางคนอาจจะไปทำเป็นเสาที่บ้านก็ได้นะทำกำไรได้ก็น่าจะได้ประมาณ สองถึงสามร้อยวงอะอย่างส่วนที่สีขาวเนี่ยโอเคคุณภาพก็จะต่ำกว่าที่ติดสีเขียวพวกนี้นะก้อนเนี้ยถูกตัดมาจากก้อนใหญ่อีกนะครับไม่รู้ original size มันเท่าไหร่นะตอนนี้เหลือแค่ครึ่งตันอาหยกหนึ่งตันเนี่ยขนาดเขาจะประมาณขนาดไหนอันนี้ผมเทียบให้ดูแล้วอันนี้ครึ่งตันดังนั้นหนึ่งตันก็คือมากกว่านี้อีกแท่งหนึ่งอ่ะหยกมันแน่นหยกมันแกร่งนะอันนี้มีความคล้ายก้อนนั้นนะแต่สีจะฉ่ำกว่าสีจะสดกว่า สามแสนห้าหมื่น ยู เอส อันนี้น่าเล่นกว่าก้อนนั้นเพราะสีฉ่ำกว่าเยอะนะครับเปิดให้เห็นกันจะจะทุกขั้นตอนนะครับว่าตั้งแต่ต้นจนจบกว่าจะเป็นกำไลสวยๆกว่าจะเป็นแหวนสวยๆที่ทุกท่านได้ใช้กันนะครับมันมายังไงนะหินหยกเนี่ยไม่ใช่ทั้งก้อนเป็นสีเขียวไม่ใช่ทั้งก้อนที่มีคุณภาพดีนะครับอ่ะถ้าอย่างเงี้ยวงหนึ่งเท่าไหร่ก็หลักหลักร้อยนะครับแบบนี้หลักร้อยแต่ถ้าอย่างเงี้ยวงหนึ่งเท่าไหร่หลักแสนเห็นไหม ร้อยกับแสนมันต่างกันแค่ไม่กี่เซนติเมตรเองนะครับนี่คือหยกเป็นอัญมณีที่ข้างในกับข้างนอกคุณภาพก็แตกต่างกันเยอะเลยนะครับมันกันแน่เลยครับราคาแบบนี้มันกันแน่เลยครับเริ่มต้นที่ สองหมื่น พี่ผมว่าก้อนหนึ่งก็ สองหมื่น แล้วเอาม่วงเลยนะเนี่ยม่วงมากทำกำไรแล้วอื้อซ่าเลยครับม่วงเนื้อเทียนนะครับมีแต้มเขียวเล็กน้อยสองร้อยห้าสิบกิโลนะครับน่าจะไปไกลอยู่นะน่าจะไปนู่นเลยถึงประมาณ สองแสน ก็เป็นไปได้นะครับสีม่วงเนี่ยเราก็กักตุนไว้เยอะนะครับต่อไปก็จะน้อยลงไปทุกทีสีของเส้นเนี่ย จะบอกว่าต่างชาติหรือเป็นคน local นะฮะ ถ้าพี่เขาเป็น local เนี่ยเขาจะเป็นสีน้ำเงินนะครับเส้นสีน้ำเงินสรุปว่าคน local เนี่ยตอนนี้ก็ต้องมีจ่ายมัดจำนะแต่ถ้าเป็นต่างชาตินี่ก็เยอะกว่าเป็นสิบเท่าที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้คือเขากำลังคัดนะครับว่า สีที่มันคล้ายกันก็จะเอาไปรวมกันนะเพื่อที่ว่าเวลาตีมูลค่าเนี่ยมันจะได้ตีมูลค่าได้ง่ายหน่อยนะครับเขียวก็อยู่ตรงนึงม่วงแล้วก็สีที่มันออกเป็นแบบขาวๆไม่ค่อยชัดอ่ะก็จะอยู่ตรงนู้นนะกลุ่มนี้หรือว่าทีมนี้เนี่ยต้องการจะเอาชุดนี้กลับไปให้ได้ก็จะต้องดูว่าราคานะครับที่จะให้แต่ละก้อนเนี่ยควรจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะไปทำอะไรได้บ้างอ๋ออันนี้ก็สวยนะเนี่ยนี่มีติดม่วงตรงนี้ตรงนี้ทำโดนัทอ่ะโดนัทใหญ่ๆอันนึงได้เลย คือที่เหลือยับยับเยินเลยนะฮะ ช่วงเฉพาะตรงนี้เท่านั้นน่ะที่จะใช้ได้เฉพาะแค่ หนึ่งในหนึ่งในร้อยส่วนปะที่เหลือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับจะกล้าประมูลไหมอันนี้เป็นหยกบ่อใหม่นะครับเนื้อมันแห้งนะครับเนื้อมันแบบว่าทำอะไรไม่ได้ครับเนื้อพวกนี้ต้องเอาไปตั้งโชว์นะครับอย่างเดียวเลยดูมันเขียวๆแบบนี้นะแต่ทำอะไรไม่ได้นะครับถ้าน้อยๆแบบนี้นี่คือ คุณภาพล่างละเราดูปริมาณคนฝั่งขวาด้านนู้นเนี่ยคนจะแน่นเลยนะด้านหลังยิ่งแน่นเลยนะฮะแต่ฝั่งนี้เนี่ยจะดูแบบบางตานะในวิกฤตก็มีโอกาสเสมอนะครับเหมือนก้อนโชคดีนะครับข้อนั้นเนี่ยโชคดีเพราะว่าคนเขามองไม่เห็นก็เลยได้มานะแบบนี้ถ้าจะบอกว่าเป็นคุณภาพตกเหมืองก็ได้นะคุณภาพล่างสุดละนะครับที่เอามาให้ประมูลกันนะครับเขาก็ยังตั้งใจเอามาเรียงกันในนี้นะครับหลายพันล็อตนะครับรอบนี้ สี่พัน ล็อตเนี่ยเอามาเรียงกันแบบนี้เลยฮะเป็นล็อตล็อตแบบนี้แบบนี้ควรจะไปทำอะไรรู้ไหมเอาไปก่อเป็นกำแพงฮะอย่างเงี้ยเท่เลยอย่างในวัดหลายๆวัดที่นี่นะครับเขาก็ใช้ ใช้เศษหยกพวกนี้นะครับไปประดับประดานะครับทำเป็นเสาบ้างทำเป็นกำแพงทำเป็นประตูอะไรต่างๆเขาก็ใช้พวกนี้แหละทำนะครับให้เห็นกันทุกคุณภาพนะครับจะได้รู้ว่าความเป็นจริงบางทีแบบการ present เนี่ยถ้าจะ present ในในมุมที่เอาของสวยอย่างเดียวมาโชว์มันก็ได้นะครับแต่ว่านี่คือความเป็นจริง this is fact นะฮะคือหยกส่วนใหญ่คุณภาพทำอะไรได้ยากมากนะครับก็ทำให้พี่ๆทุกท่านนะครับพี่ๆชาวไทยทุกท่านนะคนจีนเขาก็ทำให้คนจีนคนพม่าก็ทำให้คนพม่าแต่ผมทำให้คนไทยอยู่แล้วนะ เราเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวนะที่มาประมูลหยกที่พม่านะครับก็ตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณแม่แล้วฮะตั้งแต่ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วแล้วนะครับ